สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเรื่องเทควันโดกันนะคะ จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเอ่อไม่ใช่แค่มองเรื่องเตะต่อยป้องกันตัวนะ แต่เป็นการมองลึกลงไปเลยว่า ศิลปะการต่อสู้เนี้ย มันช่วยสร้างเด็กคนหนึ่งขึ้นมาได้ยังไงบ้าง ตั้งแต่วินัย ความมั่นใจ ไปจนถึงเอ่อการเติบโตข้างในจากสายขาวไปถึงสายดำเลยค่ะ
ครับ ประเด็นหลักๆ ที่เราจะดูกันจากข้อมูลก็คือ ประโยชน์ที่มันค่อนข้างชัดเจนเลยนะ ทั้งเรื่องการฝึกวินัย การสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง การจัดการอารมณ์ แล้วก็ทักษะทางสังคมด้วย ซึ่งจริงๆ ก็เป็นผลพลอยได้จากการฝึกเทควันโดนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่ดิฉันว่าน่าสนใจมากจากข้อมูลคือ มันเหมือนกับพลิกมุมมองนิดนึงนะคะ จากที่เราอาจจะคิดว่า โห ต้องดุดัน ต้องแข็งแกร่ง แต่ข้อมูลกลับชี้ว่า หัวใจสำคัญจริง ๆ คือเรื่องการควบคุมตัวเองนะคะ กับการเคารพคนอื่น มากกว่าแค่จะเอาชนะ
ถูกต้องเลยครับ เทควันโดเนี่ยถึงจะเป็นศิลปะป้องกันตัวเกาหลี ที่เน้นเตะแม่น เคลื่อนไหวเร็ว เป็นกีฬาโอลิมปิกก็จริง แต่แก่นของมันอย่างที่ข้อมูลเราชี้มา คือเน้นเรื่องการฝึกจิตใจ ควบคู่ไปกับร่างกาย การควบคุมตนเองนี่แหละครับสำคัญมาก
อืม พอพูดถึงการควบคุมวินัยพวกเนี้ยค่ะ ข้อมูลเขาขยายความไว้ยังไงบ้างคะ ว่าการฝึกเนี่ยมันสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้ยังไง
ครับ ข้อมูลชี้ชัดเลยว่า โครงสร้างของการฝึกเนี่ยคือเครื่องมือหลักเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าแถว การทำความเคารพครูอาจารย์ การฝึกท่าซ้ำๆ การต้องรอคิวเอ่อสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่พิธีรีตองนะ แต่มันคือการฝึกวินัย ฝึกการควบคุมตนเองโดยตรงเลย แม้กระทั่งการโค้งคำนับง่าย ๆ เนี่ย ก็เหมือนเป็นการปลูกฝังความเคารพ ความถ่อมตนไปในตัวแล้วครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันแทรกอยู่ในการฝึกตลอดเลยว่างั้นเถอะ แล้วเรื่องความมั่นใจล่ะคะ ข้อมูลบอกว่าการเลื่อนสายคาดเอวมีส่วนสำคัญเลยใช่ไหมคะ
มีส่วนอย่างมากเลยครับ ข้อมูลมองว่าการมีเป้าหมายที่ชัดเจนจับต้องได้ อย่างการสอบเลื่อนสายจากขาวไปเหลือง ไปเขียวไปเรื่อยๆ จนถึงดำเนี่ย มันเหมือนเป็นบทพิสูจน์ให้เด็กเห็นเลยว่า เฮ้ย ความพยายามของเรามันเกิดผลจริง ๆ นะ มันสร้างความภูมิใจจากข้างในลึกๆ ครับ ที่เกิดจากการลงมือทำเอง ไม่ใช่แค่รอคนอื่นชม
จริงด้วยค่ะ ประเด็นเรื่องความพยายามนี่สำคัญมาก แล้วสำหรับเด็กๆที่เอ่อพลังงานเยอะๆล่ะคะ ข้อมูลมีมุมมองเรื่องนี้ไหมคะ
มีครับ ข้อมูลระบุว่าเทควันโดนี้เป็นเหมือนเออพื้นที่ปลอดภัยให้เด็กได้ปลดปล่อยพลังงานออกมาแบบสร้างสรรค์เลยครับ การได้เตะได้ตะโกนอย่างมีเป้าหมาย มันก็ดีกว่าเอาพลังงานไปใช้แบบไม่ถูกไม่ควรเนาะที่น่าสนใจคือข้อมูลเชื่อมโยงเรื่องนี้กับการเสริมสร้างสมาธิกับสติด้วยครับ
เอ๊ะ เคลื่อนไหวเยอะๆ แต่กลับช่วยเรื่องสมาธิเหรอคะ อันนี้ขยายความนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับ เพราะว่าทุกการเคลื่อนไหวในเทควันโดเนี่ย มันต้องใช้สมาธิจดจ่อครับ ต้องควบคุมกล้ามเนื้อ ต้องจำลำดับท่ารำหรือภูมิเซ่ ที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ต้องฟังคำสั่งอีก ข้อมูลชี้ว่า นี่คือการฝึกสมองส่วนหน้า หรือ อี เอฟ Executive Function โดยตรงเลยครับ เหมือนฝึกให้สมองรู้จักวางแผน จดจ่อ ยับยั้งชั่งใจ ซึ่งมันก็มีงานวิจัยรองรับนะครับ อย่างของสถาบันวิทยาศาสตร์การกีฬาเกาหลีเนี่ย เขาบอกว่าเด็กที่ฝึกต่อเนื่องมี self control กับ emotional regulation ดีขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มเด็กสมาธิสั้นครับ
โห น่าทึ่งเลยนะคะ คือการฝึกร่างกายมันส่งผลกับการทำงานของสมองได้ชัดเจนขนาดนั้นเลยแหละ แล้วมีงานวิจัยอื่นอีกไหมคะ ที่ข้อมูลอ้างถึง
มีครับ ข้อมูลยังอ้างอิงวารสารพฤติกรรมเด็กและวัยรุ่น ที่พบว่าศิลปะการต่อสู้ที่มีแบบแผน มีวินัยแบบนี้ช่วยลดพฤติกรรมก้าวร้าวได้ แล้วก็ยังพัฒนาทักษะ อี เอฟ ด้านอื่น ๆ ด้วย เช่นความจำใช้งาน working memory การวางแผนอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างคือ การฝึกร่วมกับเพื่อน ๆ นี่แหละครับ มันช่วยเรื่องทักษะสังคมไปในตัวเลย เรียนรู้กฎกติกา การยอมรับผลแพ้ชนะ
ฟังดูแล้วมีประโยชน์รอบด้านมาก ๆ เลยค่ะ แล้วจากข้อมูลเนี่ยเทควันโดดูจะเหมาะกับเด็กกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ ข้อมูลก็แนะนำว่าเหมาะกับหลายกลุ่มเลยนะ อย่างเด็กที่พลังงานเยอะๆ ต้องการที่ปลดปล่อย เด็กที่อาจจะขี้อายไม่ค่อยกล้าแสดงออก ฝึกแล้วจะช่วยเรื่องความมั่นใจได้ หรือเด็กที่ต้องฝึกสมาธิ ฝึกวินัย หรือแม้แต่เด็กที่ชอบความท้าทาย ชอบตั้งเป้าหมาย อย่างการสอบเลื่อนสาย หรืออยากจะลองแข่งขันดู อะไรแบบนี้ครับ
แล้วในมุมของผู้ปกครองล่ะคะ ข้อมูลให้คำแนะนำไว้อย่างไรบ้างคะ
จุดสำคัญเลยนะครับที่ข้อมูลเน้นย้ำคือการสนับสนุนอย่างเข้าใจและไม่กดดันครับ ต้องเปิดโอกาสให้เด็กๆ เขาได้ตั้งเป้าหมายของตัวเองบ้าง แล้วก็ชมที่ความพยายามของเขา ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์อย่างเดียว อันเนี้ยจะช่วยสร้าง growth mindset หรือกรอบคิดแบบเติบโตได้ดีมาก แล้วก็การเข้าไปมีส่วนร่วมบ้างนิดๆหน่อยๆ เช่น ไปดูตอนสอบเลื่อนสาย ให้กำลังใจตอนซ้อม ก็เป็นการส่งสัญญาณที่ดีครับว่าเราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่
เข้าใจเลยค่ะ สรุปก็คือจากข้อมูลที่เราคุยกันเนี่ยเทควันโดมันให้อะไรที่มากกว่าทักษะป้องกันตัวจริง ๆ นะคะ มันเหมือนเป็นเส้นทางของการสร้างความแข็งแกร่งจากข้างใน ทั้งการเคารพคนอื่น วินัย ความกล้า การควบคุมตัวเอง แล้วก็ความภูมิใจที่มันค่อยๆ โตขึ้นมา
ใช่เลยครับ และบทบาทของผู้ปกครองที่ข้อมูลชี้ให้เห็น ก็คือการเป็นเหมือนกองเชียร์ที่อยู่ตรงนั้นเสมอ ไม่จำเป็นต้องเก่งเทควันโดตามลูกหรอกครับ แค่เข้าใจและสนับสนุนก็พอแล้ว
ค่ะ ก่อนจะจบกันไปวันนี้อยากจะฝากคำถามให้ลองไปคิดกันต่อนะคะว่า นอกเหนือจากสีของสายคาดเอว หรือว่าความสามารถในการเตะที่สูงขึ้นแล้วเนี่ย กระบวนการฝึกฝนที่มันต้องใช้นะคะ ทั้งความอดทน การเผชิญหน้า เอาชนะความท้าทายซ้ำๆในโดจังเนี่ย มันอาจจะกำลังสอนบทเรียนที่ลึกซึ้งกว่านั้นหรือเปล่า เกี่ยวกับวิธีที่เด็กๆ จะเอาไปใช้รับมือกับความยากลำบากอื่น ๆ ในชีวิตของเขาต่อไปได้ยังไงบ้าง